ซึ่งวันนี้ กระผม ได้รับ มอบ ภาระหน้าที่จากเจ้าคณะภาคให้มาปฏิบัติหน้าที่แทน ซึ่งในการที่เราทั้งหลาย ได้ มาในวันนี้ ถือว่ามาทำหน้าที่ หน้าที่นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าเราจะมีเพศภาวะอย่างไร ทุกคนมีหน้าที่ เราเป็นภิกษุสามเณร บาสกอุบาสิกา ก็ล้วนมีหน้าที่กันทั้งนั้น เมื่อเรามีหน้าที่ เราก็ต้องทำหน้าที่ และทำให้ดีที่สุด เท่าที่เราจะทำได้ ซึ่งในวันนี้คณะสงฆ์จังหวัดนครราชสีมา ได้มีการอบรม ด้านกฎหมาย ต่างๆให้กับพระสังฆาธิการ ถือว่ามีประโยชน์ เป็นอย่างมาก เพราะว่า ในยุคปัจจุบันนั้นเป็นยุคที่เจริญ เราจะ ถือพระธรรมวินัยอย่างเดียวนั้น ก็คงไม่พอ เราอยู่ในสังคมโลก ต้องมีความรู้เกี่ยวกับกฎหมาย ซึ่งถ้าเราไม่รู้ เราก็ไม่สามารถที่จะ ปกครอง หมู่คณะให้มีความสงบ สุขได้ ดังนั้น กฎหมายจึงมีความจำเป็นสำหรับพระสังฆาธิการ หรือแม้แต่ ภิกษุสามเณรที่บวชในพระพุทธศาสนา เราจะ ถือตามพระธรรมวินัยอย่างเดียวนั้นไม่พอ เพราะ ในยุคปัจจุบัน พระของเรานั้น เรียกว่ามี การเข้ามาบวช หลายรูปแบบ หรือว่าเราอยู่ในการปกครอง ของคณะสงฆ์ เราก็ต้องถือตามกฎระเบียบของคณะสงฆ์ ในส่วนหนึ่ง ถ้าเราจะถือตามพระธรรมวินัย อย่างเดียวนั้นก็คงไม่ได้ เพราะ ในการอยู่ในสังคมปัจจุบันนั้น มีการแบ่งการ ปกครอง ไว้หลายระดับ แม้แต่เราทั้งหลายที่มาร่วม อบรมในวันนี้ ก็มีตำแหน่งหน้าที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เจ้าคณะตำบลอำเภอ หรือว่าเจ้าวาด ทุกรูปนั้นล้วนมีหน้าที่ ในการทำหน้าที่นั้น ขอฝากท่านทั้งหลาย อย่าใช้ อคติ ในการทำหน้าที่ อคติสี่เราทั้งหลายก็คงรู้ดีว่ามีอะไรบ้าง ในการปฏิบัติหน้าที่ไม่ว่าจะเป็น เจ้าคณะปกครองชั้นต่างๆ ถ้าเราใช้หลัก อคติในการปกครอง เราจะร่วม เราจะอยู่ร่วมกันไม่ผาสุก เราต้องเว้นอคติสี่ ในอคติสี่ก็มีฉันทาคติ เรียกว่าความลำเอียงที่เราได้เล่าเรียนมาลำเอียงเพราะชอบพอกันเพราะรักใคร่กัน ในการจะตัดสินปัญหาต่างๆถ้าบุคคลคนนั้นรู้จักกับเรา ทั้งที่เขาทำผิด แต่เราก็ไม่ ตัดสินให้ผิดเพราะเขา ชอบใจเรา อย่างนี้ก็ไม่ควร ในการ ปฏิบัติ ในฐานะเป็นผู้ปกครอง เราต้องมีความเที่ยงตรงในการปฏิบัติหน้าที่ หรือแม้แต่ โทสาคติลำเอียงเพราะไม่ชอบพอกัน ลำเอียงเพราะเกลียด ก็ไม่ควรที่จะให้เกิดขึ้น ใน หมู่คณะในการปกครองของเรา แม้แต่ในวัดของเราก็ตาม เราต้องใช้หลัก ของความมีเมตตาในการอยู่ร่วมกัน โมหคติ ลำเอียงเพราะหลงคือไม่เข้าใจตามเป็น เป็นจริง ไม่ใช้ปัญญาพิจารณาตัดสิน พอได้ยินได้ฟังเขาพูดมาว่าองค์นั้นไม่ดีองค์นี้ไม่ดี ก็ตัดสินไป ตามที่ฟังมา โดยไม่ใช้ปัญญาพิจารณาหาเหตุผล อย่างนี้เขาเรียกว่าโมหคติ ลำเอียงเพราะหลงไม่เข้าใจตามความเป็นจริง หรือพยาคติ ลำเอียงเพราะกลัว ทั้งที่บุคคลนั้น มีความผิด แต่เราไม่กล้าตัดสิน เพราะ เขามีพลัง มีบริวารมาก มี สิ่งต่างๆแวดล้อมมาก ก็เลยไม่กล้าที่จะตัดสินให้ผิด อันนี้ก็คือ อคติ จะทำให้การ อยู่ร่วมกันนั้นไม่สงบสุข แต่ถ้าเราเป็นผู้นำ เราเป็นผู้ปกครอง เราก็ต้องใช้หลักเหล่านี้ไปบริหาร คืออย่าใช้อคติในการตัดสินต่างๆ แม้แต่เรื่องกฎหมายต่างๆก็เหมือนกัน เรามีหน้าที่ อย่างเช่นพระวินยาธิการ เรามีหน้าที่รับผิดชอบ ในคดีในอธิกรณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น เมื่อเราได้รับการร้องเรียน เราเข้าไปตรวจสอบ ไม่ว่าบุคคลนั้นจะ รู้จักกับเราหรือไม่ รู้จักกันเป็นส่วนตัวก็ตาม ถ้าเขาทำผิด ก็ว่าไปตามผิด จึงจะทำให้ องค์กรของเรามีความเจริญก้าวหน้า เราทั้งหลาย ที่ได้มา อบรม ประชุม เรื่อง กฎหมายที่ควรรู้นั้น ถือว่าเราทั้งหลายมาเพิ่ม ศักยภาพของตัวเราทุกรูป ผมเชื่อว่าทุกรูปนั้น มีความ รู้มีความเข้าใจ ในระดับหนึ่งแล้ว แต่ เราก็มาเพิ่ม มาเสริมความรู้ของเรา ให้มากยิ่งขึ้น เพื่อจะทำให้การบริหารงาน ในองค์กรของเรานั้นมีคุณภาพยิ่งขึ้น วันนี้ ได้มา พบท่านทั้งหลาย ในฐานะผมเป็น ผู้มีส่วน ในการ ปกครอง ในเขตภาคสิบเอ็ดธรรมยุทธ์ ผมขอฝาก หลักในการนำไปบริหาร หรือว่าพัฒนาวัดของท่านทั้งหลาย เรียกว่า หลัก หกสอ ซึ่งในทางโลกนั้นท่านจะมีหลักห้าสอ แต่ผมขอฝากท่านทั้งหลาย ได้นำไปพัฒนาวัดของท่านทั้งหลาย หกสอด้วยกัน คือสอที่หนึ่ง ให้วัดมีความสะอาด ให้วัดของเรานั้นมีความสะอาด เข้าไปแล้วก็ทำให้ ผู้ที่พบเห็นนั้นได้ความบันเทิงใจ ทำให้วัดเรามีความสะอาดให้ได้ สอที่สองให้วัดของเรามีความ สัปปายะ คือสะดวกสัปปายะ เข้าไปต้องเป็นระเบียบ ที่ไหน ควรจัดอย่างไร ต้องจัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เรียกว่าเป็นสัปปายะ ทำให้ผู้เข้าไป อยากที่จะเข้าไปอีก อันนี้คือสอที่สอง สอที่สามให้มีความ สงบ เข้าไปแล้วต้องได้รับความสงบ สงบกายสงบใจ กายของเรานั้น ต้องอาศัยการฝึกฝน เรียกว่าฝึกกายให้มีวินัย ฝึกใจให้มีคุณธรรม จึงจะทำให้วัดมีความสงบร่มเย็น อันนี้คือสอที่สาม ให้มีความสงบ สอที่สี่ให้มีการศึกษาหรือว่าสิกขา สิกขาคือการศึกษา การศึกษานั้นมีความจำเป็น สำหรับทุกวงการ ไม่ว่าจะเป็น ด้านนักธรรมบาลี ธรรมศึกษา มีส่วนที่จะทำให้การพัฒนา องค์กรของเรานั้นให้มีความเจริญก้าวหน้า ดังนั้นการศึกษาจึงสำคัญและจำเป็น ท่านทั้งหลายจงให้ความสำคัญ การศึกษาที่สำคัญจริงๆก็คือศึกษาด้านจิตใจ แม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ตรัสเรื่องไตรสิกขาไว้ ศีลสมาธิปัญญา ให้เราทั้งหลาย ศึกษาตัวเราให้ดี แล้วเราจะสามารถนำไปพัฒนาองค์กร หมู่คณะให้มีความ สงบสุข สอที่ห้า ให้มีความสามัคคี เราทั้งหลายอยู่ร่วมกันไม่ว่าจะเป็นวัดเล็กๆมีตั้งแต่สองรูปขึ้นไป ก็ต้องใช้หลักความสามัคคี จึงจะสามารถ ช่วยกันพัฒนาวัดให้มีความเจริญได้ สามัคคีให้เกิดกับคนรอบข้าง สังคมรอบข้าง วัดวาอารามได้อาศัยชาวบ้าน ชาวบ้านได้ช่วยเหลือวัด วัดก็ช่วยเหลือชาวบ้าน เรียกว่าสร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้น ในองค์กรของเราก่อน แล้วก็กระจายไปสู่สังคม รอบข้าง จะทำให้ องค์กรของเรานั้นได้รับการพัฒนาที่ยั่งยืน สอสุดท้ายสอที่หก คือการ สวดมนต์ การสวดมนต์นั้นเป็นสิ่งที่ สำคัญ เหมือนกัน สังเกตดูหลายๆวัด ไม่ชอบการสวดมนต์ แต่ญาติโยมนั้นชอบที่จะสวดมนต์ แต่พระภิกษุสามเณร ห่างไกลจากการสวดมนต์ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร หรือว่าโลกเจริญขึ้น พระเลยห่างเหินจากการสวดมนต์ แต่ญาติโยมนั้นหันกลับไป ยินดีพอใจ ในการสวดมนต์ไหว้พระ ดังนั้น เราทั้งหลาย ในฐานะเป็นผู้นำ เป็นผู้ปกครองใน องค์กร ของเรา ในวัดของเราหรือว่าในตำบลในอำเภอในจังหวัดของเรา ก็ขอฝากท่านทั้งหลาย ได้นำหลักหกสอนี้ ไป พัฒนา เริ่มจากวัดของเราก่อน แล้วก็กระจายไป ตามตำบลอำเภอจังหวัด มันก็จะช่วยพัฒนาองค์กรของเรา ให้มีความเจริญยิ่งขึ้น องค์กรของเราก็จะ เป็นที่ปรากฏชัด เป็นที่ยอมรับของสังคม เป็นที่เชิดหน้าชูตา ของศาสนา อันนี้คือสิ่งที่ ฝาก พระสังฆาธิการทั้งหลาย ที่ได้มาร่วมประชุมในวันนี้ ท้ายที่สุดนี้ ก็ขอ อนุโมทนา ขอบคุณ ท่าน เจ้าคุณพยานดิลก เจ้าวาดวัดมกุฏคีรีวัน ที่เมตตา ได้ให้สถานที่ในการอบรมพระสังฆาธิการ ในจังหวัดนครราชสีมา อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย ที่ได้มีส่วนร่วม ในกิจกรรมครั้งนี้ และขออ้างเอาคุณความดีทั้งหลาย ที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมา ตั้งแต่อดีต จนมาถึงปัจจุบัน จงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพระวปัจจัย สนับสนุนให้ท่านทั้งหลาย มีความเจริญ ในหน้าที่การงาน มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดี ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด เป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้นๆจงสำเร็จ แก่ทุกท่าน ทุกคนเทอญ
สาธุ